สวัสดีค่ะในวิดีโอนี้นะคะพอดีว่าพิมจะเตรียมตัวไปข้างนอกพอดีเลยทีนี้ก็ไปค้นรูปนะคะที่แบบว่า request เข้ามาว่ามีรูปไหนบ้างอะไรบ้างที่แบบว่าเออมันน่าจะไปกับชุดวันนี้ได้นะคะวันนี้พิมใส่เป็นแบบว่าชุดกระโปรงนะคะแล้วก็เป็นเนี่ยเปิดไหล่ข้างนึงนะคะแล้วสีสันปี๊ดๆแล้วก็ที่วันนี้ดูสูงเป็นพิเศษถ้าคุณเทียบจากระดับกล้องนะคะวันนี้ใส่รองเท้าไปด้วยนะคะในขณะที่ แต่งหน้าเพราะว่าอะไรรู้ปะมันกัดมากก็เลยแบบถ้าใส่อยู่บ้านใส่เดินไปเดินมาอย่างน้อยใส่ให้มันยืดตามเท้าเนี่ยนะคะแล้วเวลาเราไปข้างนอกเราใส่มันก็คงจะไม่กัดเราเท่าที่มันเคยกัดเรามาก่อนไม่รู้รองเท้าหรือลูกหมาก็ไม่รู้นะกัดจังเลยนะแล้วก็วันนี้ลุคเนี่ยนะคะเป็นแบบของพลอยเฌอมาลย์ทีนี้ในแบบในรูปของแบบเนี่ยคือหน้าขาวมากไม่แน่ใจว่าขาวเพราะแต่งหรือขาวเพราะไฟตกนะคะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าความที่มันโชว์เฉพาะสีส้มบนภาพเนี่ยมันเป็นเพราะว่าใช้ประเภทแอปพลิเคชันที่คุณรู้ใช่ไหมคือสามารถจะเลือกให้โชว์เฉพาะสีใดสีหนึ่งบนภาพได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพิมก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเขาใช้แอปแบบนั้นแต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะก็คือพยายามแต่งให้มันคล้ายแบบสุดที่จะเป็นไปได้ เท่าที่มีความสามารถเท่าที่จะมีของมาใช้เนี่ยนะคะก็ลองดูแล้วกันค่ะแต่งไม่ยากเลยค่ะไปเจอกันค่ะเริ่มขั้นตอนแรกเลยนะคะวันนี้พิมใช้เจ้า base ตัวนี้ primer ออกแนว base นะคะนี่ของ ทรีนะคะอันนี้จะมีสีเดียวนะคะเพราะมันเป็น base ไม่ต้องมีหลายสีนะคะ ปุ๊บปุ๊บ อันนี้ที่จะใช้นิดเดียวด้วยเพราะอันนี้พิมจะลงแค่ตรงช่วงรอบตานะคะรอบดวงตาด้านล่างนี้นะเพราะว่าตาพิมพักหลังนี้แห้งมากเลย ผิวแห้งมาพร้อมกับอายุแก่ๆของเราเนี่ยนะคะ ยิ่งแก่ยิ่งแห้งเพราะนั้นใครที่ผิวมันจงดีใจ เพราะว่าตอนมันแก่แล้วเนี่ยมันยังไงมันก็แห้งนะมันไม่มันแล้วนะมันมันน้อยมากคือมันจะมันทีโซนเลยก็ว่าไปนะคะแต่ว่าถึงเวลาเดี๋ยวมันก็ หายไปอ่ะส่วนที่เหลือของใบหน้านะคะพิมจะใช้เป็น Foundation Primer ตัวนี้ของ Smashbox นะคะที่เป็นเนื้อ ซิลิโคน ใช้นิดเดียวพอนะคะอย่าเยอะมากเพราะว่าต่อให้มันซิลิโคนลองลอง imagine จินตนาการว่าถ้าเกิดฟาดลงไปแบบ สักหนึ่งมิลลิลิตร อ่ะมันจะมันคงจะต้องหนามากค่ะแล้วก่อนจะใช้เนี่ยพิมก็มักที่จะ warm นิดนึงบนนี้ก่อนนะคะแล้วค่อยลง ระหว่างนี้ก็คือลงตรงจุดอื่นไปก่อนเว้นใต้ตาไปก่อนนะคะรอให้เจ้า base ส่วนเมื่อกี้มันซึมนิดนึง เดี๋ยวค่อยไปลงที่ใต้ตา ยังไม่หมดนะ เนี่ยยังใช้ได้อีก เยอะนะคะบีบมานิดเดียวก็เยอะแล้ว พยายามแบบนวดวนนะคะให้แบบว่ามัน ซึมนะคะแล้วก็แบบกระจายตัวได้ดี ไปบนผิวของเรา ที่เหลือนะคะ คือความจริงเนี่ยลงเจ้าที่เป็นแบบเนื้อซิลิโคนของ Smashbox อันนี้อันเดียวก็ได้นะคะ แต่อย่างที่บอกแหละเนื่องจากว่าถ้าเกิดคุณผิวแห้งมากแล้วก็ใต้ตามีริ้วรอย แล้วก็รองพื้นชอบลงไปตกไปติดอยู่ตรงนั้นเป็นร่องเนี่ยนะ ก็แนะนำว่าลองใช้อะไรที่แบบมันชุ่มชื่นมากๆ อย่างเช่น อาจจะหลังจากบำรุงผิวเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมคะก่อนที่จะแต่งหน้าเนี่ยอาจจะลง eye cream ที่ใต้ตาอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็รีบแต่งหน้าตามนะคะมันจะชุ่มชื่นจะแบบว่าผิวมันจะฟูขึ้นมาก่อนที่เราจะเอาเครื่องสำอางอัดลงไปนั่นเองสำหรับรองพื้นที่จะใช้วันนี้นะคะพิมก็ใช้ของ ทรีเหมือนเดิม อันนี้จะเป็น เบอร์สองศูนย์สองนะคะจะเป็นแบบที่เป็นเนื้อน้ำๆนะวันนี้พิมจะ ล้างมือแล้วกันนะ ล้างมือนะคะ ใส่ลงไปหน่อยนึงก่อนแล้วก็วันนี้เนี่ยจะใช้เป็นแปรงใช้แปรง Sigma Flat Kabuki เอฟ แปดสิบ นะคะเพราะว่าปกติเนี่ยพิมจะใส่ลงบนฝ่ามือใช่ไหมแล้วก็ถูแล้วก็ลงบนใบหน้าแต่วันนี้เนี่ยอยากจะให้มันดูแบบว่า ปกปิดมากกว่าวันอื่นๆนะคะ เพราะว่าใช้มือเนี่ยมันจะบางมากเลยเพราะว่าสไตล์พิมเนี่ยคือโชว์ผิวอย่างเดียว แต่เนื่องจากลุคของแบบในวันนี้เนี่ย หน้าเหมือนกระเบื้องเลย <laughs> คือแบบว่าเหมือนตุ๊กตาเลยค่ะ ผิวแบบเรียบมากนะคะเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆเติมลงไปนะคะแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยลงไปจนกว่าจะ เนี่ยรู้สึกว่ามันครอบคลุมพื้นที่นะคะของผิวเรียบร้อยแล้วแล้วก็อาจจะยังเหลือบางจุดบางที่มันไม่สามารถปกปิดได้ทั้งหมดนะคะเดี๋ยวตรงนั้นเราค่อยมาใช้คอนซีลเลอร์ลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขนาดวันนี้ลงหนา <laughs> คือพิมมา เรียนรู้นะว่าการทารองพื้นเนี่ยลงรองพื้นถ้าเกิดว่าเราลงด้วยมือมันบางมากเลยแต่ถ้าเกิดว่าใช้แปรงเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยทั้งใช้เยอะและหนาและเปลืองรองพื้นมากเลยกีทาสองรอบกว่าจะแบบลงหมดนะคือเขาจะติดในแปรงจำนวนหนึ่งนะคะทีนี้ต่อให้ลงเยอะแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยนะคะใต้ตามานะวันนี้ก็เลยใช้คอนซีลเลอร์นี้นะคะอันนี้เป็นคอนซีลเลอร์ของโรตรีนะคะ คิดว่าน่าจะมีแค่เบอร์เดียวอันนี้เป็นของโรตีก็ลงที่ใต้ตานิดนึง กลบๆเพิ่มนิดหน่อยนะคะ อย่าเยอะมากเพราะว่าจริงๆรองพื้นที่ลงไปก็เยอะแล้วนะคะเพียงแต่เราพอเราเซตด้วยคอนซีลเลอร์เนี่ยแล้วก็แป้งฝุ่นลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวก็โอละ มันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเยอะเกิน เนี่ยใต้ตาดูขาวขึ้นมาทันทีนะคะเอาแปรง รองพื้นมาสักครู่นี้แหละค่ะกด ใช้ได้ใช้ได้ แต่จะบอกว่าพอแต่งนี้มันรู้สึกหล่อมากเลยปกติพิมแต่งบางมากถอยออกมามองตัวเองไกลๆแล้วรู้สึกหืม เยอะนะเตอเยอะมากอะไรอย่างนี้นะคะใช้แป้งฝุ่นของทรีเหมือนกันนะคะอันนี้ที่พิมใช้เป็นเบอร์หนึ่งค่ะเบอร์หนึ่ง วิธีลงแป้งฝุ่นแบบว่าพิมก็ <laughs> กากมากโปะลงไปเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเอาแป้งเอาแปรงมาปัดแป้งทิ้งอีกที ถ้าเกิดคุณลงรองพื้นอะไรประมาณขนาดนี้ลงคอนซีลเลอร์ อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เอาแป้งเซ็ตด่วนเลยนะคะมันจะไม่ไหล ได้อยู่ไปทั้งวันเมื่อกี้นี้เนี่ยรองพื้นเนื่องจากว่าเทมาแล้วเยอะไปนิดนึงนะคะพิมพ์ลงมาถึงคอ ถ้าเกิดคุณลงมาถึงคอบอกว่าไม่ใช่ลืมไม่ใช่อย่าลืมแปะแป้งอย่างเดียวนะแต่ว่าพอหลังจากที่กลับมาจากข้างนอกตอนเย็นแล้วอะ ล้างเครื่องสำอางล้างให้มันถึงตรงนี้ด้วยนะไม่ใช่แบบล้างแค่ตรงนี้ตรงนี้สะอาดแล้วแต่ตรงคอหึงตอนลงนะอุ้ยกลัวเป็นรอยกลัวหน้ามันลอยค่ะพี่ลงมาถึงนี่แต่ถึงเวลาล้างหน้าล้างแค่นี้ไม่โอนะคะ ตายแล้วขาวมากหน้าเหมือนในแบบเลย หน้าขาวสุดๆ <laughs> ปกติขาวเหลืองกว่านี้นะคะวันนี้ขาวมาก อืมนะคะทีนี้สำหรับคิ้วเนี่ยเนื่องจากพิมพ์สักไว้แล้วนะคะพิมก็แค่ปัด รองพื้นแล้วก็แป้งฝุ่นเมื่อสักครู่นี้ออกนะคะก็พอแล้วเพราะว่าในแบบเนี้ยคือ เน้นที่ปากกับแก้มอะนะคะตาก็ไม่ค่อยอะไรตาคืออายไลเนอร์เยอะๆจริงๆแล้วจะพูดอะไรนะก็เน้นทุกส่วนนะคะไม่ได้มีส่วนไหนที่ด้อยไปกว่ากันเลยนะคะเพราะนั้นไปแต่งตากลับมากับดวงตาแล้วนะคะก็
กลับมา
เมื่อกี้พยายามที่จะติดขนตาปลอมนะคะจะบอกว่า <laughs> พยายามที่จะติดขนตาปลอมขนตาปลอมถ้าเกิดคุณจะเลือกใช้เนี่ยแนะนำว่าให้เลือกใช้หน้าตาที่เป็นประมาณแบบนี้ค่ะ แต่เนื่องจากว่าพิมพ์ไปทำขนตากึ่งถาวรมาเนี่ยนะคะมันทำให้ติดขนตาปลอมทับไปยากมากเลยที่เรื่องนี้นี่เป็นเพราะว่าคุณเห็นไหมว่ามันจะหนาๆที่ตรงโคนนะคะแล้วก็จะมีแบบว่าเป็นทิ่มๆแหลมๆออกมาเนี่ยนะคะเออ หล่น <laughs> นะคะนี่ก็เอามาลองทาบให้ดูเพราะทาบข้างนี้จะไม่ค่อยเห็นนะคะ พอติดขนเนี่ยพอใช้ขนตานั่นแล้วมัน จะอะไรประมาณนี้นะคะก็คือมันจะโผล่ขึ้นมาให้เห็นเหนือจากตรงอายไลเนอร์ของเรานะคะเก็บไปก่อน มาถึงขั้นตอนแรกของเรานะคะตานี้แต่งไม่ยากเลยนะคะสีสันที่ใช้วันนี้เนี่ยพิมใช้ blush on มา double เป็น eye shadow นะคะอันนี้จะเป็น blush by Tree นะคะสี pumpkin สามหกสามของ Sleek นะคะ นี่คือเบอร์ สามหกสามนะคะสีที่จะใช้สีนี้ค่ะ pumpkin นะคะสีส้มมากๆแล้วก็ส้มขนาดคุณดูแล้วกันหัวแปรงคุณกลายเป็นสีส้มไปเลยนะคะก็แตะอย่างนี้ขึ้นมาแล้วปาดออก เพราะว่าเจ้มจนมากนี่จิ้มขึ้นมานิดเดียวเองนะคะลงแบบว่าบนเปลือกตานะคะแล้วลากออกไปทางด้านหางตา รูปของแบบก็เบลอๆนิดๆนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตรงหัวตาตอนแรกเขาแต่งอะไรของเขาไว้บ้างนะคะ เราก็ตีความตามแบบของเราเนอะ <laughs> ชอบแบบนี้อยากได้แบบนี้ก็แต่งแบบนี้อะไรประมาณนั้น อยากให้แบบว่าตรงหัวตาอย่างเงี้ยมีสีส้มๆนิดนึงด้วยอะไรเงี้ยก็ใส่ตรงช่วงหัวตาเยอะหน่อยได้ แล้วแต่ความชอบ พิมยังคิดว่าลุคนี้เนี่ยอาจจะแบบลองเปลี่ยนเป็นแบบ สีฟ้าก็น่าจะสวยนะคะสีฟ้า เนี่ยค่ะลงแค่บางๆแบบนี้เองนะคะทิ้งไว้แล้วก็มาใช้อายไลเนอร์กันโดยที่อายไลเนอร์ที่จะใช้วันนี้เนี่ยใช้ Oh My Eye Line นะคะ หน้าแบบนี้นะคะนี่ของ อี ทู ดี ซื้อมานานละซื้อมาแต่ไปเกาหลีครั้งแรกครั้งที่แล้ว <laughs> มีครั้งเดียวไม่เคยไปครั้งอื่นอีกนะคะก็ซื้อมาไม่แพงจำเป็นราคาไม่ได้แล้วค่ะเพราะนานมากแต่ไม่ค่อยได้ใช้จนพักหลังไปเจอแย้บ่อยๆแย้บอกพี่มันดี เอามาใช้ก็ได้เพราะปกติเนี่ยพิมจะชอบใช้ที่เป็นดินสอมากกว่านะคะใช้เป็น pencil อะไรอย่างเงี้ยพิมว่ามันสะดวกดีแบบน้ำมัน มันน้ำอะ <laughs> นะคะเวลาลงวันนี้เนี่ยลงอายไลเนอร์ใหญ่ๆเยอะๆเลยนะคะคือเรียกว่าจะกระพริบจะอะไรจะหลับตาลืมตาคุณต้องเห็นอายไลเนอร์แน่นอนอะไรประมาณนี้นะคะเพราะนั้นวันนี้พิมวาดขึ้นไปสูงนิดนึงถ้าเกิดคุณมีบล็อกตาเยอะๆแบบ แบบสองชั้นชัดๆหรือว่าตาสไตล์พลอยเฌอมาลย์ที่สามารถจะแต่งให้แบบว่ามันเห็นอย่างที่ในแบบเขาคุณก็สามารถจะปรับได้นะคะ ความมันในการลงอายไลเนอร์เวลาที่แต่งแบบสูงๆอย่างนี้อย่างนึงคือแบบป้ายปืดปืดไปเลยนะคะคือมันไม่เลย แล้วก็ลืมตาปึ๊บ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 อย่างเงี้ยเพื่อให้เช็คว่าอ่ามันถึง คือเราจะพยายามลืมตาให้สุดใช่ไหมคะมันก็จะไปเลอะตรงจุดที่สูงสุดเพราะนั้นเราจะรู้ว่าจุดที่สูงสุดที่เราอยากจะลงอายไลเนอร์คือตรงไหน เห็นไหมเนี่ยว่าแปรงเนี่ยมันไปติด เจ้าขนตานะคะ เนื่องจากเราไม่ชินอะปกติเราไม่มีขนตาพอเราไปต่อมามันก็จะ แต่งหน้าปกติเนี่ยเราจิ้มจิ้มจิ้มอย่างนี้ได้เลยเพราะคราวนี้จิ้มไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่ามันติดเห็นไหมแนวขนตาเนี่ยนะคะทีนี้ตรงช่วงหางตานะคะที่ตวัดขึ้นเบาๆเล็กๆเนี่ยคุณลาก เส้นในจินตนาการนะคะจากปลายขอบตาล่างเนี่ยไปอย่างนี้แล้วก็ปื๊ดขึ้นไปเจอกับหางคิ้วนะคะ ก็ลากขึ้นมาหน่อย ที่อย่างเงี้ยแห้งเชียนี่แหละประเด็นประเด็นของเจ้าดินสอไอ้แบบแบบน้ำเนี่ยนะคะ บางทีก็ฉ่ำเหลือเกิน บางทีก็แห้งเหลือเกินนะคะแล้วก็เอาใจไม่ค่อยถูกพิมพ์ชอบแบบดินสอง่ายดี ยังไงก็ได้สีเท่ากันตลอดทุกครั้ง ขางข้างนี้ยาวไปนิดนะคะเดี๋ยวค่อยมาเช็ดทิ้งเนาะ ก็ตอนนี้ก็คือเช็คความสูงของสีนิดนึงนะคะของอายไลเนอร์พิมรู้สึกว่าอายไลเนอร์ข้างนี้สูงกว่าข้างนี้เพราะฉะนั้นพิมจะเติมสีให้สูงขึ้นไปอีกนะคะ ทีนี้ก็ค่อยๆเติมนะคะ ให้มันดูเข้ม แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้จะใช้เป็นอายไลเนอร์แบบน้ำแล้วเนี่ยพิมก็ยังใช้ดินสออยู่ดีนะคะมาเขียนทับอีกทีหนึ่งด้วยแล้วก็เขียน tight line ใต้แนวขนตานะคะหรือว่าเส้นน้ำตาด้านบนนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดคุณใช้อายไลเนอร์แล้วก็ เป็นแบบน้ำเนี่ยพิมแนะนำว่าคุณควรจะต้องยืนพัดจนกว่ามันจะเซ็ตตัวพอสมควรก่อนที่คุณจะไปทำอย่างอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นพัดจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในยามนี้ คุณไม่ควรจะเอาหน้าไปจอแอร์นะเดี๋ยวจะเป็นหวัดนะ โอเคมันก็พอจะแห้งไปแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยพิมก็จะใช้เป็นอายไลเนอร์นะคะอายไลเนอร์นี้เป็นของ Tree นะคะเบอร์ที่พิมใช้เนี่ยคือเบอร์ศูนย์ห้า I Rock นะคะ พิมเอาทิชชู่มา พันนิ้วนิดนึงนะคะแล้วก็ ดึงขึ้นเนี่ย อ่ะทิชชู่ลงมาปิดปากเอาใหม่เอาใหม่ ที่เอาทิชชู่มาพันเพราะว่ามันจะได้ไม่ ไปดึงสีหรือว่าไปเลอะอะไรพวกนี้นะคะที่แต่งเอาไว้แล้ว โอ้ยเริ่มคันตาประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาอันเดิมนี่แหละค่ะระบายนะคะเข้าไปใน บนเปลือกตาตรงนี้ด้วยเพราะว่า ไอ้เจ้า เอ่อลิควิดเนี่ยมันก็ดีอย่างนะแต่ว่าอย่างที่บอกคือพิมชอบดินสอพิมก็จะเอาดินสอเนี่ยเซตอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยเอาอายแชโดว์เซตอีกทีหนึ่งโอ้หลายรอบนะคะ แล้วแต่ความชอบนะส่วนตัวโดยส่วนตัวแล้วพิมเป็นคนชอบดินสอ ทีนี้มาถึงหางบ้าง เธอยาวเกินหน้าเกินตาทำได้สองอย่างเติมข้างนี้ กับลบข้างนี้เอาไงดี เติมข้างนี้แล้วกัน <laughs> เติมดูจะฟังเป็นทางเลือกที่ง่ายง่ายกว่านะคะ ง่ายกว่าเล็กน้อยเล็กน้อย ตอนนี้นะบ้านทิมทิมอยู่คอนโดนะคะอยู่ชั้นยี่สิบเมื่อกี้นี้บอกคุณสามีพี่พี่หนูได้ยินเสียงจักจั่นร้อง ก็งงจักจั่นมาได้ไงถึงชั้นยี่สิบอ๋อสงสัยมันเป็นเสียงนกแต่เสียงมันเหมือนจักจั่นมากสาบานคือฟังแล้วมันจักจั่นแน่นอนค่ะแต่ว่ามันคงเป็นนกมากกว่าเนี่ยมันถึงจะมาถึงแบบชั้นยี่สิบอะไรอย่างนี้ได้ ปรากฏเติมเบี้ยวอีก มองยากมากนะคะที่มุมนี้ของกล้อง อ๋อได้แล้วนะคะถือว่าใช้ได้ ประสบความสำเร็จมากในครั้งนี้ก็คือถ้าเกิดคุณไม่หมายที่หางมันจะยาวหน่อยคุณก็ให้หางเนี่ยคือประเด็นปัญหาของไอ้เจ้าแบบลิควิดนะเดี๋ยวมันก็เลอะมือเลอะอะไรนะคะดีนะคะที่เช็ดทันเนี่ยมันออกมาก็ออกเลย เสร็จแล้วทีนี้ตอนนี้ก็รอเล็กสักเล็กน้อยนะคะสำหรับสีที่จะใช้ในการเซต ข้างบนนะคะเจ้าอายไลเนอร์ก็คือจะเป็นสีนี้นะคะ สี Blackout นะคะนี่อยู่ใน palette Smoke Palette ของ Urban Decay นะคะใช้สีนี้เสร็จแล้วคุณจะใช้สีนี้นะคะในการลงที่ขอบตาล่าง อ่า แต่ทีนี้ก่อนที่จะลงขอบตาล่างพิมขอใช้เจ้าดินสออันเดิมของทรีเนี่ยนะคะ ลงที่ตรงขอบตาด้านนอกเล็กนิดนึงตรงนี้นะคะ สั้นๆน้อยๆ นิดเดียว อย่าเยอะ นะคะจากนั้นเนี่ยใช้แปรงนะคะอันเล็กๆหน่อยจุ่มลงในอายแชโดว์สีดำเมื่อสักครู่ แตะขึ้นมาแล้วเคาะทิ้งบ้างนะคะ แล้วก็มา เซตที่ ทั้งอายไลเนอร์แบบ liquid แบบดินสอเนี่ยค่ะ เซตให้มัน ดำหนักเข้าไปอีก ดำดำ เวลาใช้คำสองคำซ้อนกันมันจะรู้สึกดำ <laughs> ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสำหรับขอบตาล่างนะคะ พิมใช้สีนี้ค่ะ สี mushroom จะเป็นสีแบบสีเงินเงิน metallic อะไรแบบนี้นะคะนี้พิมใช้แปรงอันเล็กเลยพอดีว่าไม่อยากไปใช้ซ้ำกันสีดำเดี๋ยวมันจะติดสีดำขึ้นมาด้วยนะคะ ก็จะลงที่ขอบตาด้านล่างก็คือว่ายีเจ้าตัวอายไลเนอร์ที่ลงไว้ด้านนอกเนี่ยนะคะ ให้มันดูฟุ้งๆ แล้วก็ค่อยๆลาก เจ้าสีเงินเนี่ยค่ะ ให้มัน ต่อไปจนครบแนวจนถึงหัวตา ได้ยินไหม เสียงนก ปี๊ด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 เสียงเหมือนนกหวีด เราก็คิดว่าจิ้งหรีด อ่าอะไรประมาณนี้เอง แต่ทีนี้เนี่ย กิมมิคของลุคนี้เนี่ยนะคะ ก็คือการใช้ เอ่อ พวก glitter liner แบบนี้นะคะเขาจะมาลงที่ตรงช่วงกึ่งกลางดวงตาเฉพาะขอบตาล่างเท่านั้นนะคะ เพราะนั้นวันนี้พิมพ์ใช้เจ้านี้ค่ะ Glam Crystal Dazzling Gel Liner นะคะของ Collection นะคะ สีนี้คือสี Hustle นะคะ หรือสีเบอร์สี่นั่นเองนะคะ เนี่ยนะคะติดขึ้นมาแล้ว แล้วก็ลงตรงช่วงขอบตาล่างตรงช่วงกึ่งกลาง มันก็จะดูแวบๆแป๊บๆอะไรแบบนี้ เท่านี้เองลุคนี้ก็เสร็จอย่างไม่น่าเชื่อนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาปัดแก้มกันบ้าง ขอหันมามองแบบนิดนึงนะคะ แก้มวันนี้เนี่ยแน่นอนคือตอนแรกพิมพ์เลือกสีแก้มขึ้นมาก่อนนะคะ แต่พอดูเอ้ยแก้มตาปากอะไรสีเดียวกันหมดเลยนะคะ เพราะนั้นแก้มก็ปัดด้วยสีนี้เช่นกันค่ะ อันตรายอันตรายนะร้ายนะร้ายนะคะนี่ปัดแบบเบามือที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ จิ้มลงไปแล้ว ปัดทิ้งโอ้โหแบบว่า เข้มมากค่ะ คือสีเข้มมากคุณต้องปัดทิ้ง สุดๆ แล้วเวลาลงสีของตามแบบเนี้ยค่ะเขาลงค่อนข้างสูงนะคะ คืออยู่ช่วงด้านหลังตานี้เลยนะคะ ลงมาถึงตรงนี้ของแก้ม เป็นจริงๆนะเป็นดาราเนี่ยหน้าสวยแต่งอะไรก็ได้นะคะแต่พอเป็นเราเนี่ย <laughs> บางทีแต่งแล้วก็เหรอใช่เหรอแบบนี้จะดีหรือออกจากบ้านได้ไหมอะไรแบบนี้ค่ะมีคำถามตั้งคำถามให้กับตัวเองทันทีเลยนะคะ อะไรประมาณนี้แต่ถึงเวลาคุณไม่ต้องกังวลนะสามารถที่จะเอาแป้งแป้งแป้งฝุ่นหรือแป้งพัฟหรือแป้งผสมรองพื้นเนี่ยนะคะมาเซตอีกทีหนึ่งตอนแต่งหน้าจบแล้วเนี่ยเพื่อที่จะให้มันดูแบบว่า นวลมากยิ่งขึ้นนะคะตอนนี้ที่คุณลงมันอาจจะ ไม่ก็ดิฉันรู้สึกลุคนี้นี่เป็นลุคที่แต่งแล้วเสียความมั่นใจมากเลยมันแบบ แต่ <laughs> ไม่เป็นไรต้องสู้นะต้องสู้มันดูออกแนวเหมือน shading สีส้มอะไรแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยพี่จะบอกว่าพี่ไม่ได้แต้มจากตลับนะพิมแต้มจากหลังมือนะคะเพราะว่าแค่หลังมือตรงนี้ก็เข้มมากแล้วนะคะพิมอยากจะได้สีแค่ทีละนิดทีละนิดเพื่อขึ้นมาเติม คือตลับนี้จะประหยัดมากเลยใช้ไปนานนานนาน พิมจะผสมสีนี้เข้าไปปี๊ดหนึ่งนะคะ ตรงช่วงด้านหน้าแก้มให้มันดูแบบว่า มีเลือดเลือดหน่อย ไม่งั้นส้มเชียว ปล่อยแก้มไปก่อนนะคะมาถึงลิปสติกกันบ้างลิปสติกวันนี้ <laughs> ฉันเลือกมาไม่ธรรมดานะคะเนื่องจากว่าสีที่เขาใช้เนี่ยมันเป็นสีออกโทนส้มแป๊ดเลยนะคะทีนี้พิมมีส้มแบบนี้ที่เป็นส้มอิฐนะคะพิมก็เลยจะทา โอ ซี ซี ลิปทาส้มอิฐก่อนแล้วทับด้วยสีส้มของเอ่อลามครามนะคะก็ ลองทากันเลยดีกว่า ลามคราม โอ ซี ซี เนี่ยนะคะข้อเสียของมันอย่างหนึ่งคือเวลาทาเนี่ยคุณต้องอยู่หน้ากระจกแล้วก็ต้องใช้แปรงเสมอเสมอเสมอคุณไม่สามารถที่จะแบบว่า ทาโดยไม่ใช้แปรงได้ค่ะทาโดยไม่ใช้แปรงเป็นอะไรที่อันตรายมากอันตรายอันตรายนะคะอันนี้เนี่ยแม้แต่พิมพ์นะคะขอใช้เป็นกระจกแยกนะคะไม่งั้นเนี่ยอาจจะทาแล้วเละไปหมดเลยก็ได้นะคะสีที่พิมพ์ใช้อันนี้นะสีชื่อแกรนมานะคะ แกรนมา สียายนั่นเอง แกรนมานะคะ ลงเลย อ้อลืมบอกไปตอนที่พิมพ์ลงรองพื้นนะคะพิมพ์ตบมาถึงตรงช่วงปากด้วยนิดนึงเนาะ อืม ความจริงสีนี้ก็สวยแบบนวลๆแล้วนะคะแต่ฉันจะบอกว่า ถ้าวันไหนที่คุณใช้ โอ ซี ซี ลิปทาเนี่ยหรือลิปสติกของ ลามครามเนี่ยนะคะความอันตรายก็คือตอนเย็นกลับมาบ้านมันจะล้างยากมากพิมแนะนำให้คุณใช้สครับสครับริมฝีปากนะคะเพราะถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีร่องปากแบบพิมอย่างเงี้ย ถึงเวลามันจะตกลงไปตามร่องปากนะแล้วมันก็จะแบบว่าล้างยากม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 ากที่สุดนะคะทีนี้เจ้าลิปทาเนี่ยนะคะมันติดแน่นคุณอาจจะอยากจะรอให้มันแห้งเองไปก่อนเลยก็ได้นะคะหรือว่าจะเมมทิ้งนิดหน่อย เพราะเรายังมีสีอื่นโอ้ยที่ขนาดเมมทิ้งนะคะเนี่ยชัดมากนะคะชัดมาก อย่างนี้ไม่เรียกเมมทิ้งนะเมมลงมากกว่านะคะทีนี้ลามครามอันนี้นะคะชื่อว่าสี My Beautiful Rocket นะคะเผื่อใครอยากได้สีส้มปรี๊ดขนาดนี้นะคะ My Beautiful Rocket ส้มเชียวเธอเธอ นะคะ จะบอกว่าสีเบสก็คือเจ้าแกรนมานี่ก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าสีข้างบนเลยนะคะทีนี้สำหรับ ใบหน้านะคะพิมอยากจะเซตด้วยแป้งอีกสักครั้งนะคะโดยพิมจะใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นนี้นะคะอันนี้คือ Whitissimo ของโพลานะคะพักหลังพิมใช้แป้งนี้ค่อนข้างบ่อยพิมชอบที่สีมันไม่ขาวมากเกินไปคือพักหลังเนี่ยบางทีแต่งหน้าเราสึกเฮ้ยทำไมหน้าขาวมาก หน้าขาวว่าไม่แน่ใจเป็นเพราะว่าแบบพักหลังนี้ test คอลลาเจน test skin care ที่แบบมันช่วยแบบว่าช่วยเรื่องผิวขาวหรือเปล่านะคะก็เลยขาวมากเลยอะพักหลังนี้หน้าขาวกว่าตัวทั้งที่ปกติแล้วเนี่ยเรามักจะตัวขาวกว่าหน้านะคะเพราะว่าตัวเราใส่เสื้อผ้ามาแต่ว่าหน้าเราเนี่ย ต้องเจอแดดตลอดเวลานะคะ ก็สามารถจะซับลงไปบนช่วงแก้มอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะดูนวลมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ดูแบบว่าโอ้แก้ม เดินมาเห็นแต่แก้มปากเปิดไม่สนใจนะคะเห็นแก้มก่อน ก็ตกแต่งให้พอใจนะคะแต่ตอนนี้พิมรู้สึกว่าพิมโอแล้วนะ โอมากนี่ขนาดว่าไม่ได้ เมื่อกี้เห็นไหมคะเห็นแวบๆปิ๊งๆถ้าเกิดว่า แนะนำว่าคุณติดอันนี้ไปด้วยเพราะว่าในบางขณะคุณอาจจะอยากเติม ได้ปิ๊งปิ๊งเยอะๆหน่อยนะคะ มันช่างชัดเจนนะคะเอาละค่ะวันนั้นวันวันนั้นวันนี้วันไหนนะคะวันนี้ใส่ตุ้มหูด้วยนะ นานๆทีนะคะแล้วก็ใส่ชุดเป็นแบบชุดเปิดไหล่ ชุดเปิดไหล่นะคะ ลานสีสันนะคะแล้วก็มีโบโบอะไรตรงนี้ข้างๆก็ เสร็จกันแล้วนะคะกับลุคนี้เนี่ยเหลือแค่ทำผมให้มันพอดูได้แล้วก็จะออกนอกบ้านได้แล้วนะคะอาจจะไปดัดจะไปเขาเรียกอะไรม้วนเมิร์เลยนิดนึง พักหลังนี้นะยิ่งรู้สึกว่าความสามารถในการทำผมลดถอยลงหรือเปล่าหรือเป็นเพราะผมพิมมันยาวเกินไปคือมันทำให้เวลาจะทำอะไรกับมันทีมันรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยคือแบบมันยาวมากตอนนี้มันถึง ถึงถึงเอวแล้วค่ะถึงเอวยาวมากไกลมากสงสัยจะต้องแบบว่าไปตัดไปเล็มไปดัดไปทำอะไรสักอย่างที่แบบว่าปกติไม่ค่อยได้ทำเนี่ยค่ะเอาละค่ะลุคนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะบอกพิมพ์ด้วยว่าคุณแต่งไปไหน <laughs> ทุกครั้งเลยนะที่แบบแต่งลุคอะไรที่มันแบบปี๊ดขนาดนี้คุณแต่งไปไหนฉันอยากรู้นะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ